Intro เริ่มได้ สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการ The skyfive Channel ครับพบกับผมมอ skyfive ครับ วันนี้เราอยู่ในเกม N O V A Legendary นะฮะ เป็น N O V A ภาคใหม่นะฮะ ซึ่งเราจะมาเล่นกันในโหมดเนื้อเรื่องกันเลยนะครับผม โอเค เรามาเริ่มเล่นกันเลยครับ แป๊บหนึ่งนะครับ รอสักครู่ โอเค เรามาเล่น ผมเล่นเล่นไปสักพักหนึ่งแล้วนะฮะ ก็เนื้อเรื่องยังไม่ได้เล่นอะไรมากมาย แล้วก็จะมาเล่นกันเลยนะครับ มันให้ทำอะไรบ้าง โอเค มาแล้วนะ มันให้ไปไหนแล้วก็ตามมาฮะ เรามือใหม่ครับผม กัปตันเวอร์ดิน ใช่ไหม อะไรก็ไม่รู้ ให้ทำลายยานลำนั้นซะ โอเคได้เลยครับ คุณผู้ชมอ่านเอาเองได้นะ เป็นภาษาไทยฮะ เฮ้ย โอเค ฮึบ ไม่ทำอะไรวะ ทุกคนอ่านในเรื่องกันเองเลยนะฮะ ผมก็จะเล่นไปตามบทบาท มันคือตัวไร มันคือตัวไร โอ้ ผมได้เห็นตัวใหม่เยอะเลยเนี่ย คือ เออเออ คือผมเล่นภาคเก่ามันไม่เคยเห็นตัวพวกนี้ไงฮะ เล่นกากไปหน่อยก็ต้องขอเอื้ออภัยด้วยเด้อ ไม่ไม่โดนเลย ไอ้โดนผีบ้า เออ โอเคหมดพอดีกระสุน มีให้เติมไหม ไม่มี ไม่มีให้เติมเลย ไอ้ชิบหาย โอ้เพื่อนเรา ไม่นะ ไป ไป เออ เอาไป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  เออ เอาลวดใส่ให้มันไป ฮึบ โอเค มาถึงตรงนี้ละ เดี๋ยวตะเลิด อ๋อ เกมมัน ทำไมมันลื่นจังวะ ประตูเปิดไปแล้ว โอเค เข้าห้องควบคุมได้เลย เก็บกระสุนก่อนฮะ โอ้เอ้ย โอ้โห ไอ้ห่าเอ้ย มาไม่ทันตั้งตัวเลย โอเค ไม่ได้แดก ไม่ได้แดกกูหรอก ไม่ได้แดกกูหรอก เปลี่ยนกระสุน เอ้ย เปลี่ยนปืนได้ด้วยนะฮะ ผมเพิ่งไปย้อมสีปืนมาใหม่ฮะ ลายฤดูใบไม้ร่วง เอาไอ้เหี้ย ไปทางไหน อ๋อทางนี้ <laughs> เก็บไปไปไป ตัวเกมนี้มันจะเพิ่มความสวยงามของ เอ่อ นั่นด้วยนะฮะ หน้าจอกราฟิก โอ้โห ไรเฟิลกูเอาปืนเดิมดีกว่าวะเฮ้ย มันยิงรัวกว่าเยอะ เฮ้ย กูยิงมันไม่โดน เออ เออ ไม่โดนเฉยว่ะ เออ โอเค ไป กราฟิกมันดูสวยงามขึ้นนะฮะ มันทำอะไรดูสวยงามมากขึ้นกว่าภาคไอ้ Freedom นะฮะ ของ Nova Freedom ถ้าใครเคยเล่นก็จะรู้นะครับ โอ้ย อืมอืมอืม โอเค โอ้ย ไอ้เบื่อ ไอ้อ้วน ไอ้อ้วน เออ เออ โอ้ย กระสุน กระสุนมีให้เติมไหม กระสุน ไม่มี โอ้ ขอบคุณมาก กระสุนกูจะหมดแล้วครับพี่ อ๋อ มีอยู่ เยี่ยม ปลดล็อก กระสุน กระสุน นี่ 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 เย่ ไปไหนต่อเนี่ย จบแล้ว นะครับ มา เราจะต่อไปอีกสักหน่อยนะฮะ เปิดดูทั้งหมดเลยว่าได้อะไรบ้าง โอเค ได้อาร์ต อาร์ตมาเกดอนนะฮะ ก็ถือว่าเยี่ยม โอ้ ได้บูมมาด้วยเว้ย มันจะมีการให้อัปเกรดไปหลายๆอย่างครับ มัน มัน ซึ่งมันดีกว่าภาค Freedom เยอะมากนะฮะ มันมีเวอร์ชันเล่น multiplayer ก็ได้นะฮะ เดี๋ยวว่างๆผมจะมาเล่นให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ อะไรเนี่ย ไม่ทำอะไร โอเค โอเค ไม่มีอะไรมาก เราเล่นด่านต่อไปกันเลย ที่เหลือปืนอะไรเดี๋ยวไว้ ไว้ที่หลังนะฮะ โอเค มาแล้วนะฮะ อะไรอะ แต่ข้อใส่ชุดเกราะ อ๋อ มีใส่ชุดเกราะด้วย อันนี้มันเริ่มจะให้แบบยังไงอะ ให้เริ่มพัฒนาการใส่ชุดเกราะการอะไรแล้วนะฮะ โอ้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  ซัดช็อต ตะกี้ต้องซัดช็อตกันใส่ เป้งนี่ เป้งนี่เด เฮ้ย เฮ้ย ยังเหลือไอ้ โอ้ย กระสุนหมด อือ เติมแม็กก่อน ไปชึบ มาแล้วครับ โอ้ยตัวใหม่ตัวใหม่ โอ้ย ตายยากจังวะ อือ โหใช้เกือบสามสิบนัดให้ตายเหอะ ใช้เยอะต้องต้องปราบด้วยช็อตกัน แต่ใครมันจะมีเวลา โอ้ยคือจะไปทาง แอบอื้อ อื้อจุ๊บ รอไฟหมดก่อนฮะแล้วค่อยวิ่งตามมันไป โอ้ยเอาอะไรมาปาให้กู เอออ๋อ ถ้าตายโคตรอนาถ กระสุนเต็มร้อยแปดสิบนะฮะ เอาติดติด สุดเต็มแล้ว เฮ้ยเราก็เก็บอันนี้ดิ เออเอาชิบหายเต็มอีกแล้ว โอ้มีอุปสรรคผ่านอะไรเยอะแยะเลยนะ โอ้ยโอ้ย โอเค เล็งไม่ค่อยแม่นเลยนะ แต่โอ้ตายตายตายยืด เอ๊ะ โอ้เจ็บไอ้เหี้ย โหไม่ได้จับ Nova นาน นะครับผม หัวอย่างเดียวเลยหัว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  เฮ้ยมันกินได้เว้ยอือ เอ้ย อืออือ ตัวพวกกองทัพศัตรูโอ้โห คุณตี้เตรียมช็อตกันเลยครับ เป้งเป้ง เป้ง ไม่ตายเฉยวะ โอ้กองทัพมันเยอะมาก มันเยอะจริง มันเยอะ อือไปไหน ไปหัน เรดี้วิ่งมาแล้ว โอ้ยเชี่ยแม่งตีโคตรแรง อือโอ้โห แรงมาก โอ้แรงจริง โอ้เกือบตาย ไปครับ อืม สวยงามจริงภาพนะ โอเค จบแล้วนะครับ โอเค เปิดดูทั้งหมดได้อะไรอึ๊บ เออ อะ เออ อะ ได้ช็อก โอเค เดี๋ยวไปดูการจัดการกัน
เห็นไหม
เดี๋ยวเลย
อร่อยนะ
อืม เดี๋ยวกิน
มาชิม
โอเคครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะฮะ อะไรเนี่ย ตอนนี้คุณเข้าดูภารกิจ multiplayer ได้แล้ว อ๋อ โอเค เราสามารถเล่น multiplayer น่าจะได้แล้วมั้ง ได้ น่าจะได้แล้วนะฮะ เดี๋ยวไว้ multiplayer ไว้ที่หลังดีกว่า เฮ้ย อะไรเนี่ย ชื่อเรา มันขึ้นอย่างนี้ <laughs> โอ้ เปลี่ยนไปทันที โอ้ สกูไม่อยากเปลี่ยนเลย นี่ มันต้องงี้ เฮ้ย เอาลูกเสือดีกว่า สีแดง เอ้ย ไม่ไม่ไม่